ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot เกมเดิมเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็มาพร้อมกับระเบิดรีโมท BY Soul นะครับผมก็เป็นระเบิดรีโมทสีเขียวนะครับ คลิปที่แล้วผมลงคลิประเบิดรีโมทคริสตัลไปใช่ไหมนะครับ ก็เป็นระเบิดที่มีอายุประมาณ 10 ปีได้นะครับ พอมาเป็นระเบิดรีโมทสีเขียวตัวนี้นะครับ ก็มีอายุได้ 6 ปี นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบระเบิดระยะไกล พลังควบคุมแรงมาก รัศมีกว้างมาก ทำลายสูง โหมด PVE ทำลายเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระเบิดคริสตัลกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ระเบิดคริสตัลนะครับก็ จะมีเพิ่มมาแค่ทำลาย 5 เท่าในโหมดมัมมี่แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่า ทำลายสูงในโหมด PVE เหมือนกันนะครับ อันนี้เขียนว่าในโหมด PVE ทุกโหมดนะครับ แต่อันนี้จะเป็นส่วนใหญ่ทำลายเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ไอ้เจ้าระเบิดรีโมทสีเขียวเนี้ย มันแรงกว่าอันนี้หรือเปล่านะครับ ระหว่างระเบิดรีโมทอายุ 10 ปีกับ 6 ปีอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในด่านเฟียนะครับ ผมจะลงเฟียง่ายก่อนนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเฟียตำนานนะครับไปเดี๋ยวเรามาดู ประสิทธิภาพของระเบิดรีโมท ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในห้องเฟียง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากจบด่านเฟียง่ายใช่ไหมก็จะไปต่อเฟียตำนานนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปทดสอบระเบิดรีโมทสีเขียวเลยนะครับว่า มันจะแรงได้สักแค่ไหนนะครับ ฝากกระทืบไลค์นะครับเยอะๆเลยนะครับคลิปนี้แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมเลยนะครับ โอเคก็ปาระเบิดก่อนไปรอบนึง กดเลข 4 กดรีโมทปุ๊บโอเค ที่เหลือก็โยนเลยครับ แต่ว่า มันโยนได้ไม่ไกลนะครับ ไม่เท่าระเบิดคริสตัลนะครับ มันโยนได้ไกลนะครับ อันนี้คือแบบว่ามันได้แค่ใกล้ๆนะครับ แต่ว่าแรง แรงนะครับ แรงชิบหายนะครับ ระเบิดรีโมทตัวนี้ ป่ะ แตก เนี่ยต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆครับ ต้องวิ่งชนใกล้ๆนะ ห่างๆไม่ได้ ไม่งั้นมันไปไม่ถึงนอกจากกระโดดช่วย แต่ว่ามันก็ นิดนึงแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ปึ๊บ ไม่โดน รัศมีก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันกว้างแค่ไหนนะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็ เพียงพอแล้วนะครับ โอเคปาระเบิดไปเลย ดูซิว่าแต้มผมจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้คือมีอยู่ 300,000 แล้วนะครับ เยอะนะ 300,000 นะ ดูดิ กดแท็บดูผมได้กล่องแล้ว มา ตอนนี้คือผม high speed แล้ว วิ่งไวแล้วนะครับ โยนไปเลยครับ 2 ลูกก็พอครับ ตายห่าไปแล้ว ไอ้เหี้ยมันแรงด้วย แรงกว่าระเบิดคริสตัลอีกนะครับ บอกเลย ปาไปเอาเหลือกี่ตัว3ตัวเรียบร้อย รัศมีก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ย บอกเลย ผ่านง่ายๆอะครับบอกเลย ปาไปเลย ไอ้ระเบิดตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับส่วนมากจะใช้เป็นมีดหมุนนะครับเพราะว่ามัน บั๊กข้ามด่านได้มันไวดีนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ไม่มีมีดนะครับลองบั๊กดูนะครับทั้งระเบิดคริสตัลแล้วก็ BY Soul นะครับ แล้วก็มันจะมีระเบิดรีโมทอีกอันนึงนะครับเป็นสีฟ้าซึ่งมันเป็น ระเบิดที่ ผมไม่น่าจะเอามารีวิวมั้ง มันเป็นระเบิดรีโมทเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าไม่แรงเลยนะครับผมลองใช้แล้วนะครับหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าเคยใช้เพราะว่ามันเคยเอามาทำเป็นโปรโมชั่นเติมเท่าไหร่นี่แหละ น่าจะ300หรือ699นี่แหละนะครับจำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นระเบิดที่กากมากนะครับ มันมีแค่2อันนี้แหละที่มันแรงนะครับ ถึงจะมีอายุมากแล้วแต่ว่า มันแรงนะเว้ย แต่ว่าผมไม่เคยลองด่านใหม่ๆเลย ลองเฟียแล้วกันเฟียเนี่ยแหละชัวร์สุดนะครับ ตอนนี้คือแต้มผม1 ล้านแล้วนะเว้ยดูเป็นไง เยอะปะล่ะ มาอันนี้คือรอบที่10แล้วนะครับเดี๋ยวรอมันมาเยอะๆเลย มาดิมาดิมาดิ มาแล้วนะครับ แล้วก็ โยนไปเลยเอายังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โยนได้ยังโยนได้ยัง หมดไหมไอ้เหี้ยหมด แต้มตอนนี้ผมมีอยู่1,500,000ครับเยอะปะ มันเยอะนะเว้ย โยนไปเลย มาดิมาดิ โอ้ยไม่ถึง รัศมีแม่งกว้างจริง อ้าวไม่โดนชิบหายว่าวอ้าวว่าวอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ ไม่โดนไม่เป็นไร หมดยังเดี๋ยวนี้อีก ข้างหลังนี้อยู่ไหน เอาระเบิดปาใส่แม่งเลย ระเบิดแม่งแรงนะครับแล้วก็ได้แต้มเยอะนะครับ โยนไปเลยโยนไป โยนไป หมดยังเห็น3ตัว โอ้โหแตกหมด ผมว่ารัศมีมันก็กว้างตามที่มันเขียนไว้แหละนะครับ รอบที่13จะเป็นรูนี้วิ่งไปหาเลย โยนเลยครับ ระเบิดแล้วมันระเบิดแล้ว แล้วก็โยนไปอีก เฮ้ยไอ้เหี้ยเหลือ2ตัวเหลือไว้ทำไม โอเค ดีนะที่สร้างเฟียง่ายมานะครับ ถ้าสร้างเฟียยากมันจะยาวไงเอาแค่นี้ก็พอละนะครับไม่ต้องอะไรมากมายหรอก เดี๋ยวไปต่อเฟียตำนานด้วยนะครับ โยนไปเลย แตก ปึ๊บ ไม่โดน ทดสอบรัศมี โอ้โห แม่งเหลือตัวเดียว เอ้า ก็ไม่ได้กว้างมากนี่หว่า แต่ก็พอได้แหละ ถ้ามันรวมกลุ่มกันอะ รอบนี้แหละของจริงน้อง บอสมาเลยสัตว์ บอสมาแล้ว บอสมาแล้ว อ๋อ ตอนนี้พลังโจมตีของผมคูณ20แล้วนะครับ โยนไปเลย 2ลูกก็พอ ให้2ลูกพอแล้ว ตายห่าหมดอะ แต้มผม2.5 ล้านแล้วครับตอนนี้ ดูดิ แรงกว่าคลิปที่แล้วไหม ชัวร์ บอกเลย หมดยัง โอเค จะได้เดินหน้าต่อ ว่าไง ว่าไง หมด ไม่หมด เดี๋ยวตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวรอดูบอสด่าน20เลย บอสด่าน20 แป๊บเดียวมันก็บินแล้วอะนะครับ เดี๋ยวข้ามไปตอนบอสด่าน20เลยก็ได้ จะได้แบบว่าไม่เสียเวลา ตอนนี้ก็บอสด่าน20แล้วนะครับ เดี๋ยวทำการอัญเชิญบอสออกมานะครับ แต้มผมมี3,200,000นะครับตอนนี้ ไป ปาไปแล้ว3ลูกครับ 4ลูกครับ 5ลูกครับ 5ลูกคือจบครับ บอสตายครับ เป็นไง แรงปะระเบิดตัวนี้ เดี๋ยวเราไปต่อเฟียตำนานกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็มาอยู่ในด่านเฟียตำนานแล้วนะครับ เดี๋ยว บักระเบิดรีโมทเลยนะครับ เดี๋ยวรอพวกมอนเกิดมาผมก็จะใช้ปืนตัวนี้ยิงมันนะครับ ยิงไปเลย แต่ว่า reload กระสุนช้ามากครับ แต่ก็ช่างมันครับ อันนี้คือระเบิดเราพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใช้ระเบิดกัน โอเค ไปปาระเบิดไปเลย แตก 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 เดี๋ยวไหนอีกข้างหน้า โอเค จัดการทีละตัวเลยไหม หรือว่า เดี๋ยวทีละตัวเลยดีกว่า จะได้ไวๆครับ ลูกละตัวก็พอ อยู่ด้วยกันก็ตายห่ากันหมดอะ เป็นไง แรงชิบหาย พลังโจมตีผมประมาณคูณ9ตอนนี้ คูณ10 เฮียได้มาอย่างเยอะ คูณ11แล้วครับตอนนี้ 11แล้ว 12แล้วครับตอนนี้ โอ้โห ไวมาก คูณ13แล้ว โอเค ไปครับ คูณ14 ถึงคูณ20ไหม น่าจะถึงนะครับ โอเค เดี๋ยวรอบอสมา 15 16แล้ว มาดิ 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 แป๊บนึง เดี๋ยวรอมันรวมกันเลย มารวมกันหน่อยน้อง ตายห่าหมด ไอ้เหี้ย ปารอบเดียวคือไปหมดเลยนะ ระเบิดแม่งแรงจัดเลย มารอบที่3 เดี๋ยวรอมันรวมกันเยอะๆ เชื่อป่ะ ผม ปาหมดเนี่ย ผมน่าจะคูณ20อะ พลังโจมตีอะ หรือเปล่านะ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ก็ลองดู เท่าไหร่วะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน18 19โอ้โหไม่คูณ20ว่ะโทษทีครับแต่รอบเนี้ยของจริง ปาไปเลย ตายห่าหมดเฮีย แรงจัด โอ้โห แม่งแรงจริงนะเว้ย มา คราวนี้ก็จะเป็นมังกรหัวเดียวนะครับไม่ใช่มังกรสองหัว ก็เดี๋ยวเคลียร์แม่งไปเลยบอสตัวเนี้ย3ลูกพอตายไป เหลือไหนอีก โอเค ข้างหลังตรงไหนอีกตรงนี้มีเหลือ อย่าตายก็พอแล้วขี้เกียจบั๊กใหม่เอ้ยมึงลงมาดิข้างบนอ่ะ เออตายด้วยกันโอเค คราวนี้ก็เป็นบอสมังกร2หัวครับเป็นบอสใหญ่ นะครับ มาแล้ว มา เดี๋ยวจะปราบบอสด้วยระเบิดรีโมทให้ดู หิวเลือดโอเค damage เข้าเท่าไหร่เนี่ย 17,000 โคตรแรง สบายๆชิวๆครับ นี่ถ้าเกิดมีระเบิด JD กับน้ำแข็งนี่น่าจะตายหาไวแล้วเนี่ย โยนไปเลยครับโยนไปเรื่อยๆอะ เดี๋ยวอัปเดต เดี๋ยวผมหลบก่อนหลบก่อน เจออันนี้ทีเดียวแม่งตายนะครับ หลบพ้นปะวะ ต้องพ้นดิโอเค ปล่อยมาอีกแล้ว ขยันปล่อยจังวะ ไปก่อนไปก่อนหลบที่เดิมเลย เร็วๆเร็วๆให้ไวให้ไวโอเค มาโยนเรื่อยๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวตายครับเรามีชุบเลือดเยอะครับ โอเคมันอะต้องกลัวตายไอ้เหี้ย ปล่อยมอนมาก็งั้นๆอะ ตายห่าอยู่ดีครับ ตายทั้งบอสทั้งมอนครับเป็นไงครับระเบิดรีโมทสีเขียวตัวนี้เป็นไงแรงป่ะ โอ้โหสุดยอดครับสำหรับระเบิดรีโมทตัวนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ